นี้เราก็มาเซตค่า ระบบ Hybrid Off Grid ขนาด 10 กิโลวัตต์ให้กับลูกค้านะครับผมนะ วันนี้ งานของตู้คอมไบเนอร์นะครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับตู้คอมไบเนอร์เรามาตั้งค่าของชิโนทัมเมอร์ให้ลูกค้านะครับตัวนี้เบรกเกอร์ควบคุมของชิโนทัมเมอร์เป็นเบรกเกอร์ main ควบคุมตัวนี้ที่จะจ่าย load นะครับผม terminal ตัวนี้ก็จะไปจ่าย load นะครับผมส่วนข้างบนก็จะเป็นตัว PV1 และ PV2 ตอนนี้ nameplate ที่เรามาติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมกำลังสั่งทำอยู่นะครับพี่น้อง ครับอันนี้คือเบรกเกอร์ไฟมาเลี้ยงตู้อินเวอร์เตอร์นะครับผมตัวนี้ นะครับพี่น้อง นะครับเรามาดูตู้อินเวอร์เตอร์ที่ผลิตไฟฟ้านะครับผม เห็นไหมพี่น้อง ตู้อินเวอร์เตอร์ ฝั่งซ้ายมือหน้าจอนะครับที่เป็น display นะครับผมพี่น้องเห็นไหมมันผลิตไฟฟ้า346โวลต์340กว่าโวลต์นะครับผมแต่ละ string นะครับจะไม่ห่างกันเยอะนะครับผม348 353อะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ ไม่ได้ใช้งานเลยนะตัวนี้เห็นไหมของไฟบ้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าผม off เบรกเกอร์ ตัวนี้ไว้นะครับผมนี่ตัวนี้คือเป็นเบรกเกอร์บายพาสมาหาตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ พี่น้อง ตัว 10K ตัว10กิโลวัตต์นี้นะครับพี่น้อง นะครับ ตัว อยู่ที่ 70% เลยนะครับผมนะครับพี่น้อง คือค่าไฟ ของ ตรงนี้นะครับผมของร้าน ของจันทรานี้นะครับผมค่าไฟอยู่ที่ 12,000นะครับ ตอนนี้ติดมา2เดือนก็ลดค่าไฟเหลืออยู่ที่ 4,000 บาทนะครับผม 3,000 กว่า 4,000 นะครับจากค่าไฟ 12,000นะครับพี่น้องตัวนี้ 10K นะครับ นะครับ พี่น้องท่านใดก็มาเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวไฮบริด10กิโลวัตต์นะครับผมนะ อินเวอร์เตอร์ก็ของ แดดเสรีนะพี่น้องก็ใช้ดีนะครับผม ใช้ดีมาก นะครับผมมีระบบตัด อัตโนมัติเครื่องนะครับผมตัวนี้ รับแรงกระชากได้เยอะพอ 10K นะครับผม พี่น้องนะ ท่านใดเข้ามาก็ ฝาก เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็ มาทำให้ลูกค้าดูนะครับผมนะครับตั้งค่าของตัวชิโนทาโมระบบตัดต่อใหม่นะครับผมนะ ตัวนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ท่านลูกค้าเขาซื้อของมาเองแล้วให้ผมไปติดตั้งให้นะครับ ให้ผมมาติดตั้งให้นะงบประมาณไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ตัว 10 กิโลวัตต์เนี่ยช่วยประหยัดค่าไฟด้วยที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทเลยนะทีเดียวนะครับนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้เรา เอาไปใช้โหลดอยู่ แอร์ 24,000 BTU 2 ตัว ปั๊มน้ำ3แรงม้า 2 ตัวนะครับผม แล้วก็ แอร์ในห้องนอนอีก 12,000 BTU นะครับแอร์ในห้องนอนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ตัว 10 กิโลวัตต์แดดดี ของเสรีนะครับผมนะ ใช้ได้งานได้สบายๆจากค่าไฟเดือนละ12,000นะพี่น้องนะ ตอนนี้เหลือค่าไฟค่าใช้จ่ายเหลือ 4,000นะพี่น้องนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบรกเกอร์ของบายพาสไฟฟ้านะเราไม่ได้ใช้นะพี่น้องนะผมพามาดูตู้กันนะพี่น้อง สวัสดีครับ ท่านสมาชิกนะครับผมสวัสดีครับผมนะ นี่ครับตัวนี้เป็นของไฟฟ้านี่เห็นไหมครับ0โวลต์นี่สัญลักษณ์ของไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้นะพี่น้องนี่เราใช้แต่ โซลาร์เซลล์2 string pure ๆนะพี่น้อง นะเนี่ยเข้ามาที่ตู้ปุ๊บตู้มาจ่าย ที่แบตเตอรี่นะครับ ที่มาชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมพี่น้อง แล้วก็เอามาใช้ที่โหลดโหลดก็คืออุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปให้กับลูกค้านะครับ นะ hybrid off grid ดียังไง นะพี่น้องเชื่อไหม hybrid off grid ดี เพราะว่าเราต้องเอาไปแยกโหลด เราจะไปใช้กับแอร์นะครับ พี่น้อง เราจะใช้กับแอร์ใช้กับปั๊มน้ำ ใช้ในไฟบ้านนะครับ อันนี้คือค่าไฟ0 บาทแน่นอน นะครับ พี่น้องดูสัญลักษณ์ของโซลาร์เซลล์ได้เลยนะ เนี่ยครับนี่คือตู้อันนี้มาชาร์จลงแบตนะครับ แล้วก็มาใช้ในบ้านนะครับ เราไม่มีไฟฟ้าเลยนะพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ได้ต่อไฟฟ้า นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟฟ้าเรามาแค่เป็นพาร์ทนะครับนะเป็นตัว backup เฉยๆนี่เรายังไม่ได้เปิดนะ ผมจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูหน้าจอ ผมเปิดนะ ปั้งเขาให้เปิดแล้วนะพี่น้องเรามาดูหน้าจอ นี่ของสัญลักษณ์ของไฟฟ้ามาแล้วนี่นี่พี่น้องเห็นไหม218โวลต์นะนี่ครับ ก็เอามาร่วมด้วยนี่เห็นไหมจะมาลงที่ตู้ นะครับ เพื่อจะดึงไฟไปช่วยเลี้ยงภายในบ้าน แต่เราไม่ใช้นะครับผมเรามาเป็นตัวใบพัดเฉยๆเมื่อแบตเตอรี่ แดดอ่อนนะครับ นี่แบตเตอรี่ตัวนี้ก็360แอมป์นะครับกลางคืนใช้ได้สบายเลยนะครับปั๊มน้ำ3แรงม้า เปิดตัวเดียวนะครับ แต่เป็นระบบ เลี้ยงสลับกันนะครับ ผมกับแอร์12,000 BTU นะพี่น้องเห็นไหมเดี๋ยวเราผมจะปิดให้ดูนะพี่น้องปิดตัวใบพัดของไฟฟ้าบ้านปิดลง พี่น้องสังเกตดีๆนะหน้าตู้นะปิดแล้วนะ หน้าตู้พี่น้องคอยดูนะ นี่ไม่มีไฟฟ้าบ้านเลยพี่น้องนี่นี่ครับเห็นไหม0โวลต์ ตอนนี้มีแต่โซลาร์เซลล์เพียวๆ เห็นไหมมีแต่โซลาร์เซลล์เพียวๆสอง string 351 352เห็นไหมสอง string แต่แผงอ่ะยี่ห้อไม่ตรงกันนะ มีจินโกกับลองจินะครับผมนะ มันจะค่าก็จะแตกต่างกันหน่อย string เลยไม่เท่ากันนะครับผมแต่ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่อยากให้ดีสุดก็คือต้องเป็นแบรนด์เดียวกันให้หมดดีที่สุดนะครับ ของแผงโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนะ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีด้วยนะครับผมงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้นะครับผมนะครับ พี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากเอาไปติดตั้งก็โทรติดต่อสอบถามหรือ add ไลน์ที่ 0657461549 ได้นะครับผมนะ อยากศึกษาระบบโซลาร์เซลล์อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับนะปรึกษาเราได้นะ ให้คำแนะนำนะครับพรเจริญยินดีนะครับผมนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนเราไปให้หมด เรามีทีมช่างทั่วประเทศนะครับ ผมในสังกัดพรเจริญนะครับผมนะครับ พี่น้อง เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะครับ พี่น้องเห็นไหมว่าไฟบ้าน0โวลต์นี่ไฟบ้าน0โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นให้ดู นี่เบรกเกอร์ขึ้นให้ดูนะพี่น้องปึ๊บนี่ไฟบ้านมาแล้วเห็นไหมจะขึ้นมาเป็น220โวลต์เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนะ ระบบนี้ไม่มีปัญหาครับนี่เอาลงให้ดูก็0โวลต์เห็นไหมพี่น้องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟบ้านเลย ตอนนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียวๆนะพี่น้องนะ เห็นไหมเราใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียวๆนะครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็ราคาถูกนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นของเทียวันนะครับ หรือเอ็นไทก็แล้วแต่นะ ก็แนะนำให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ได้มาตรฐานนะครับ ของเทียวันที่ได้มก.ของพลังงานของการไฟฟ้าที่ตรวจสอบได้ค่า MC ค่า VOMC อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมต้องได้มาตรฐานหน่อยนะครับ ผมนะถ้าเราจะติดตั้งนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งพวกเฟรมที่จับยึดของแผงต้องแข็งแรงนะครับ ผมนะพวกแผ่นเมทัลมันก็ต้องดูดีนะครับ มีกระจกเคลือบหลายๆชั้นยิ่งดีเลยนะพี่น้องนะแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะอันนี้จากค่าไฟเดือนละ 12,000นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 4,000 ลูกค้า happy เลยนะครับ ตอนนี้นะ ลูกค้าว่าจะติดตั้งว่าจะเพิ่มอีกสัก5 กิโลวัตต์ อยากให้เหลือสัก1,000 กว่าบาท 2,000 แต่ผมก็แนะนำให้ลูกค้านะครับ ให้ลงมาอีกเลยสัก 10K ให้มันจบๆนะครับ จบไปเลยนะครับ ทั้งหลัง จะได้สบายๆชิวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งพะวงเสียค่าไฟตลอดปีตลอดชาติ คืนทุนให้เราประมาณ3 ปีครับ 3-4 ปีคืนทุนแน่นอนนะพี่น้องนะเราไม่ต้องมาแบกภาระจ่ายค่าไฟนะค่าไฟเดือนละหมื่นเนี่ย12,000เนี่ย10 เดือนก็ปาไปเท่าไหร่พี่น้องแสนกว่าบาทแล้วนะ ใช่ไหมเก็บเงินสัก2 ปี 3 ปีเนี่ยนะค่าช่างก็ติดตั้งหาช่างที่ได้มาตรฐานและราคาไม่แพงนะครับ พี่น้องอย่างผมติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยผมคิดแค่ 10K ก็คิดค่าติดตั้งแค่ 30,000 นะครับเนี่ย 10K นะครับ ไม่รวมค่า wiring ตู้นะครับ wiring ตู้เนี่ยผม wiring ให้ต่างหากนะครับ แต่ถ้าซื้อมาสำเร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลย แต่ค่า wiring ตู้เราก็คิดกันไม่แพงนะครับผมนะ คิดค่าวงจรไม่แพงนะครับ ค่า wiring ตู้นะครับนะ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ ATS นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเอาอยู่นะครับ แบตเตอรี่เอาอยู่นะครับเมื่อคืนแบตเตอรี่เอาอยู่ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต360 แอมป์ฮาวนี่เอาอยู่เลย เพราะว่ากลางคืนน่ะมีแต่แสงสว่างกับแอร์ตัวเดียว ตู้เย็นนะครับ ก็เอาอยู่สบายๆนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาที่ 0657461549 นะครับ หรือเบอร์โทร 080 นะครับ 496 1492 ก็ได้ต้นโซลาร์เซลล์นะครับ ในเพจโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีนะครับผมนะครับ หรือในงานช่อง YouTube ก็งานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้นะครับผมนะวันนี้ฝนก็ตกนะครับ แดดไม่ค่อยดีนะ ฝนตกด้วยนะครับ พี่น้องเห็นไหมฝนตกแล้ว ลงไปปล่อยนะครับ สนใจก็ทักแชท add ไลน์มานะครับผมพี่น้องนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ผลิตไฟ แดดครึ้มก็ผลิตไฟได้350กว่าโวลต์เนี่ยครับ2 string เลยเห็นไหมไฟฟ้าไม่ได้ใช้ขวามือเห็นไหมพี่น้องไฟฟ้าไม่ได้ใช้ขวามือนะครับผมนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ชาวโซลาร์เซลล์ชาวพุทธนะครับผมหรือชาวคริสต์หรือชาวศาสนาอื่นๆก็มนุษย์โลกแล้วกันนะครับผมนะท่านใดสนใจก็โทรทักแชทมาที่092นะเอ้ย080นะครับ496 1492นะครับผมนะทักแชท add ไลน์มาที่065นะครับผม746 1549นะให้คำปรึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์ทุกระบบนะครับผมนะอันนี้เราก็มาดูแลให้ลูกค้านะครับผมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสนใจเรื่องระบบโซลาร์เซลล์โทรมาได้เลยให้คำปรึกษานะครับค่าไฟเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคำนวณให้นะครับ ไม่มีค่าออกแบบนะไม่มีค่าออกแบบนะไม่มีค่าคำปรึกษานะครับไม่มีค่าคำปรึกษานะครับไม่มีค่าออกแบบนะครับสำรวจหน้างานฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์ทักแชทมาได้ที่ 065761 549 นะครับผมไปเราดูตู้กันต่อ ให้ดูตู้กันต่อนะพี่น้องนี่เห็นไหมให้ดูตู้นะตอนนี้ไฟบ้านเห็นไหมไฟบ้านเนี่ยปิดไว้นะอันนี้คือเอามาบายพาสหรือเอามาเป็นตัว backup นะครับผมนะ น้องเห็นไหม เห็นไหมไฟบ้านไม่ได้ใช้เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องไฟบ้านไม่ได้ใช้นะตัวนี้ประหยัดไฟ นะครับผมโอเค อันนี้ก็เอาแค่นี้ครับพี่น้องนะ อันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตาม EP ต่อไป คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับผมครับ สวัสดีวันแม่นะครับให้แม่ทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีทั้งกายและใจเงินทองไหลมาเทมานะครับผมสวัสดีครับผม